ากเลยลูกเอ้ย
นั่งดีนั่งดิ นั่งดินั่งกับลูกอ่ะเออนั่งรอเออรู้เรื่อง
นะน่ารักลูก
ทานน้ำก่อนครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็บอกว่า เฮ้ย มาแต่เช้า ๆ หน่อย เพราะว่า 10 โมง 11 โมง เวลานอนเขาแล้ว
เขาใช่เหมือนลีโอไปไหนก็เพราะเขาจะเข้าห้องแอร์
ใช่ โอก็
ใช่ใช่
แล้วมามาขอกอดหน่อยลูก
นี่ก็อยู่ห้องแอร์ตลอด
ใช่
โอ้
เลยค่ะ
ยคิดถึงจังเลยลูก คิดถึงพี่ลีโอมากเลยลูกเอ้ยอือหือเนี่ยกำลังกอด
อืม
วันนี้หยุดเหรอคะ?
อยู่เลย
จะสี่ขวบ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
จะสี่ขวบ
อืมลูก ว่าไงลูกฮะ
อ่ะให้แม่ตุ๊กเออลูกก่อนนะลูกเอา
อ๋อ อืม อืม
นี่ก็ตัวแรกของบ้านเหมือนกันนะครับซื้อมาให้ลูกชายโอ้โหรักยิ่งกว่าลูกอีกตอนนี้
โอ้โห เหรอ มันแบบ
ครั้งแรกที่ผมเลี้ยงเลยผมไม่เคยเลี้ยงเลย
ผูกพันแบบมันผูกจะผูกพัน
ผูกพันเลยครับเหมือน
เหรอ
ไปไหนก็ไม่ได้
ถ่ายรูป
ไปไหนก็ไปไม่ได้ต้องมาไปเช้าก็ต้องรีบกลับ
นี่นี่นี่เห็นพี่ลีโอไหมนี่ลูก
นู่นนู่นเห็นพี่ลีโอไหมลูกนู่น
นี่เห็นพี่ลีโอไหมครับ
นี่นี่ พี่ลีโอ
หิวน้ำไหมลูกเดี๋ยวไปเอาน้ำให้
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะเพิ่ง
ไม่เอาลูกไม่เอาแม่
เพิ่งทานมาในรถ
โอ้กำลังอ้วนเลยอ่ะ
อ้วน
มา
น้อง
ดีจังเลย
เห็นพี่ลีโอแล้วแม่ดู
กำลังน่ารักอ่ะ
แต่
นี่นี่เห็นพี่
แต่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลีโอไหม
เอ้ยคาบแล้วคาบแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้ปล่อยลูก
นี่เลยเหมือนกันเลย
ของพี่ลีโอของพี่
ปล่อยปล่อย ปล่อยลูกปล่อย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 ครับ
คาบแล้วคาบแล้ว
เขาจะปวดของพี่ลีโอเขาลูก
โอ้
โอ้ไม่เคยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอัน
โอ้ยกำลังน่ารักอ่ะนั่งดีๆสิลูกมา
แต่เขา
อันไหน
มาหาแม่นั่งตักดิลูกนั่งตักได้ไหม
นะ
นั่งได้
ขาเขาสั้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
สั้นกว่าโอหน่อยนึงนะเนี่ย
อ้า
ยายมาแล้วนี่แม่ถ่ายไหม
คุณยายมาแล้ว
นั่งลูกนั่งก่อนนั่ง
ยายมาหามา
หวัดดี
นั่งนั่ง
นั่งเดี๋ยวมานั่งกับยายลูกมา
ค่ะ
ยายมาแล้วยายมาแล้ว
โอ้โหเนี่ยลีโอก็กำลังน่ารักเลย
โอ๊ย ยังแข็งแรงยัง
น่ารักไหมนี่นั่งนั่งตักแล้วแม่ดูนั่งตักแล้วนี่
มาลูกมา
ไอ้หนูน่ารัก
ชอบให้ชอบให้นวดค่ะ
น่ารักไหมยายยายสวัสดีครับ
ผู้ตัวผู้เหรอคะ
อ่า
ตัวผู้ครับ
ก็
จะสี่ขวบ
โอ้เนี่ย คิดถึงลีโอมากเลย
อยู่ผักไห่ยายผักไห่อยุธยา
อ๋
น้ำท่วมไหมคะ
ไม่
ทุ
อ
ท่วมบ้านผมไม่ท่วม
ที่บ้านไม่ท่วม แต่รอบ
โชค
นี่
ข้างท่วมหมดค่ะ
เห็นยายไหมลูกนี่ยายเหมือนยายที่บ้านไหม
โอ้ยน่ารักเว้ย
เอาไว้สักอาทิตย์หนึ่งมาลูกมา
ให้ยายก่อนไหมลูก
โอ้ย
ให้ยายก่อนไหมลูกอ่ะดมเลย
โอ้ยยายรัก
อ่ะอ่ะแม่นั่งก็ดีๆ เดี๋ยวล้ม
ให้ยายนั่งเลย
จังเลยลูกเอ
แม่นั่งดี้
ย
แล้วให้แม่นั่งก่อนให้ยายนั่งก่อน
แฟน
ๆอ่ะอย่านั่งข้างนั่งข้างบนนั่งข้างล่าง
ข้างบนนะครับ นั่งข้างบนยายนั่งนี่นั่ง
นั่งข้างบนไม่ได้
แข็งแรงจังเลย
เก้าสิบเก้า
โอ้โห
แข็งแรงอะไร
เก้าสิบแล้วเนี่ย
หลังมันไม่ดีลูกเอ
แข็ง
นี่
้ย
แรงจังเลยค่ะ
นี่ไปหายายลูก ยายยายก่อนนี่นี่ยายยาย
โอ้ ยน่ารักเว้ย
ยายมาแล้วนี่
โอ้ยเนาะ
มา
ยายมาแล้ว
กำลัง
มาหา
ลูกนี่
น่ารักอ่ะ
ยายอู้
ก็แฟนคลับเขาบอกว่าหน้าตาคล้าย
เออหายายลูกเร็ว
ๆลีโ
จังแก่
เออนี่
หน้าแบบ
อ
แม่เลย
หน้าเขาจะไอ้นี่มาก
หอมไหมยาย
อืม
นั่งดิดูนั่งดิ
โอ้โห ลีโอเมื่อก่อนก็อ้วนแบบนี้
เนี่ยเนี่ย
นั่ง
เลย
น้ำหนัก
เออ
ลูก
ประมาณลีโอเลยเนี่ย คิดเห็นแล้วก็จะคิดถึงมาก
อืม ยายไปไหนมันก็เดินตามต่อยต่อยลีโอ
นั่งรถเออ
นี่ค่ะลูกเรียนอยู่ราชมงคลหันตาเนี่ยค่ะ
อืม
กับไทยอโยธยา
อ๋อ
ไปไหนลูกจะไปไหน
อ่ะอ่ะหนูหนูหันมาหา
ไม่เป็นไรปล่อยที่ปล่อยที่
อามา มัน
ให้เขาเดินปล่อยไปเลยไม่มีอะไรค่ะปล่อยไปเลย
ก็จะไป ปล่อยไปเลยไม่มีอะไร
เออครับเขาจะเข้าไปในบ้าน
หลายตัวมาเขาก็เข้าไปในห้องน้องห้องน้ำ
มามา
เออ
ของพี่ลีโอเขาลูก
ปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้
สามรวดสามรวด
ไม่ได้ไนกี้ไม่เอา no no
อ๋อนี่รักจังกันเนี่ย
มันผูก
แฟนคลับพี่ลีโอเขาบอกว่าให้พามาหา คุณยาย
อ๋อ
เขาบอกหน้าตาเขาเหมือนกันเลย
เหมือนเหมือนคล้ายๆแบบแล้วน้ำหนัก
เหมือนเปียบเลย
แล้วหุ่นก็จะไอ้นี่ตอนลีโออ้วนๆเนี่ย
นั่งนั่งดีๆอ่ะนั่งดี
นั่งดีๆลูกเอ้
อานะคะ
นั่งดีนั่งดี
ยนั่งดี
เก่งจังเลย อา ปะป๊า
เอ
ๆ นี่
อ
นั่ง
ลีโอก็อ้วนอย่างนี้ลูก
เอาขนมไหม
เมื่อก่อน
เดี๋ยวแม่เอาขนมให้ลูกดิ
อา เดี๋ยวมาม้า.